สีขาวทิ่มเบี้ยสูงเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงไม่สนใจ สีขาวทิ่มเบี้ยรักษาตำแหน่งเบี้ยสูง สีแดงเดินเม็ด สีขาวครับ เริ่มบุกด้วยม้า สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวเอาม้าบุกจับโคน ฝั่งสีแดงเอาขุนผูก สีขาวกินแลก ต่อมาสีขาวกินรุก สีแดงใช้ม้า สีขาวได้กินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวกินออกนอก สีแดงใช้แผนเอาเรือตีออกทางนี้ ฝั่งสีขาวไม่ยอมเอาม้าเข้ามาผูก สีขาวขยับเรือกดขุน สีแดงหลบตากด สีขาวเอาเรืออีกลำกด สีแดงกินเบี้ย ต่อมาสีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงแลกม้า สีขาวใช้โคน สีขาวครับ กินตัดเรือทิ้ง ฝั่งสีแดงใช้ขุน คราวนี้สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงกิน สีขาวกินออกนอก ต่อมาสีแดงครับ เอาโคนไล่ สีขาวกินรุก สีแดงกิน สีขาวเดินโคนหลบ ฝั่งสีแดงจึงได้กินเบี้ย สีขาวตีรุกนะครับ ฝั่งสีแดงก็เอาขุนเข้าไล่ สีแดงโดนสีขาวใช้เรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือจับเบี้ยคืน สีขาวเอาเรือจับม้า ฝั่งสีแดงเอาม้าหลบ สีขาวขยับเม็ด สีแดงกินเบี้ย สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวกินรุก สีแดงครับ เดินม้ามาตีรุก สีขาวถอยโคนกิน สีแดงตีรุก สีขาวดึงโคนมาปิด สีแดงครับ ขยับเรือจับเบี้ยคว่ำ สีขาวขยับเรือ สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และสีขาวปิดเกม ลุกจน